เอ็นดูทุกคน น้องบอลจะแต่งงานมาแจกซองบนคอนเลยจ้า บนเวทีเลย ไปไปโอดิโอถึงขั้นวิ่งหนี แต่ใดๆแล้ว น้องบอลเลื่อนงานแต่งเพราะไปไปโอดิโอเลยนะ จาก21เป็น17เนี่ย <laughs> เอ็นดูทุกคน คือแบบแสบ ผมบอกแล้วแสบทั้งวง ทั้งนักร้องนำทั้งนักดนตรี เอ็นดูคนโก้ ไปไปโอดิโอหัวหมอ คนโก้บอก ไปไปโอดิโอหัวหมอ งั้นคุณก็เป็นพยาบาลนะคนโก้ให้ไปไปโอดิโอเป็นหมอ <laughs> ทุกคนโคตรน่ารักเลยดูไปยิ้มไปอย่างน่ารักอ่ะ พวกเขาแบบ แสบแสบทั้งคู่แหละ เอ็นดูซองเขาซองแบบ ซองจริงกับซองหลอกอ่ะไอ้สีชมพูมันซองหลอก ไอ้ซองจริงอ่ะมันซองใสไง เอาซิ200อ่ะ กล้าใส่ไหมล่ะ นุกธนดลกับไปไปโอดิโอ แสบอ่ะ บอกแล้วว่าแสบมาก พอๆกัน แต่ก็ยินดีกับน้องบอล ทุกคนโคตรน่ารักเลยอ่ะ
ไปให้พี่เอกไปแล้ว โอ้ เหี้ยเอ้ย
ไม่หยังนะ
โอ้
ไม่ให้หยัง
อันนี้ซ่องยังน้องซ่องยัง
มาแจกซองครับ ซองงานแต่งครับ
การแดง
เอาแท้ๆป่ะนี่ ตัวแต่งงานแท้ป่ะนี่
แม่นครับ
อีหลีมาเที่ยวไหร่
วันที่17มกราครับ
17เอางี้เดี๋ยว วันนี้ มึงไม่ต้องมาคิดมากหรอก มันเอาซองมาอย่างเงี้ย มึงเชื่อกูเถอะเราใส่แค่100 200ไม่มีใครรู้แล้วเราไม่ต้องเขียนชื่อ โอเคจับมือ เอาเดี๋ยวไอ้ใส่ให้เต็มที่ให้น้อง
อันนี้ให้มื้อนี้นะครับแต่ว่าอันมือแทน
เรียนเชิญคุณนุกธนดล
ฟ้า
อ๋อ หมายถึง
โอ้มีสองใบพร้อม มึงเตรียมมาแต่บาทหมดเลย
แหม่มึงเอ้ยกูใส่200ว่าได้ตัวนี้ เขาเห็นเบิร์ดเนี่ยเขาใส่200นี่ ฮะ
ช่องนี้เอาไม่หนัง
มันว่าเอามาให้มือนี่มือนั้นเอาถิ่มแล้วจังเอานี่มาให้มันมาสั่น
มือใช่ไอ้นี้ก็ต้องเอาอันนี้ให้มันเดี๋ยว
ไอถามนะเด้อ งานแต่งมึงสำคัญบ่น้อง
สำคัญเหรอน้องงานแต่งเขาไหม ตกกระว่าไปด้วย
เอาจีบอกให้
ไม่
จีบอกให้เลื่อนก้อน
ตามจริงอ่ะ แต่แต่งงานวันที่21แต่ทั้งเดือนตั้งแต่ท้ายเดือนมาน่ะมีงานแค่วันที่21วันเดียว ก็เลยขอร้องบอลเฮ้ย ไปบอกแม่ไปเลื่อนงานแต่งให้เนี่ย
เอา เลื่อนย้อนปลายบอกบ่
แล้วคราวนี้
เลื่อนจริงๆ
พอผ่านไป3 วันมันโทรหาเลย พี่ครับเช็คตารางให้หน่อย วันที่17ได้ไหมพี่17 17สรุปมันก็เลื่อนออกมาจาก21เป็น17ครับผมยินดีกับน้องบอลด้วย
เอา น้อง กูเบิดด่าเขาเด้อ กูจกให้มึงเบิดสุบาสุกตัง
ไอ้น้อง ใส่ซ่องละ
โอ้ยไอ้ผู้เปลี่ยนใส่ร้อยสองร้อยมึงเบิ่งเนี่ยเต็มถุงเลย เงินหามาให้หยังเวลาวันสำคัญของน้องก็ใส่ให้หลายๆนั่นคือกูในตี ฮะแบ่งร้อยมาหน่อยมึงเห็นเอ้ยแบ่งพันมาหน่อยมึงเห็นบ่นี่
เอามัน
โอ้ยบ่ให้ใจเว้ยบ่ให้ใจคนเห็นงานเว้ย
เงินไผเลย บอลบอลบอล เงินติปมึงอยู่ใส่
ฮะ เอา คือว่าไอเสียสละให้มึงก็ได้น้อง
ช่างเป็นพี่ที่ประเสริฐ
เอาไปไว้นอนเอาไปไว้นอนอมกับเมียเด้อนี่ฮ้อนเด้อ
อ่ะ
มันเคยมีอยู่บอกงานแต่งใส่ขนมเนี่ย
เอาลูก โอ้ยมานี่มานี่ ให้บ่เป็นเอามาเนี่ยเอามานี่ดู โอ้ยถ้ามาปึกคักปึกแน่แต่ไม่ได้เงินน้อง
เตรียมตัวห้าเด้อมันเป็นอีกแก๊กหนึ่งที่ว่างกันไว้ เสียหายเงินตี
ให้ริบบิ้นเนี่ยแล้ว
ห้าห้านี่ยิบยิบหัว เดี๋ยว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  ซองคุณจันทภาเอามาใส่ของคุณทำไม นี่ซองของคุณอยู่นี่ครับผม
เอ้า
มึงนี่หัวหมอนะ มึงหัวหมอนะ โอ้โห ถ้ากูไม่ดูชื่อนี่กูนี่ตกต่ำซะเหลือเกิน เอ้าไอ้ยังที่ถามอีก มันสำคัญอยู่วะน้อง เอ้า เดี๋ยวใส่ซองให้อีกทีนึง ยินดีกับน้องบอลด้วยนะครับที่จะเข้ามาสู่ประตูวิวาห์นะครับผมแต่งงานนะครับวันที่17 ธันวานี้นะครับผมอ่ะ มกรานี้นะ
เดี๋ยวให้น้องบอลลองกล่าวเชิญชวนทุกคนเพื่อที่จะไปงานมงคลสมรสของน้องบอลในต้นปีนี้ครับ 1 2
เรียนเชิญ ขออนุ
ว้าย เอาบอกได้น้องเขาบอกเฮ็ดแล้วล่ะ มึงจะฟังเปล่าเดี๋ยวก็เล่นอีกมึงยืนอยู่ซื้อก่อน เห็นไหมเอามึงทำท่าอาปากปั๊บ เอามึงทำท่าบอกไปจากสองคำปั๊บที่เล่นเลย
ขอ
นั่น มาแล้ว เอาปากหน่อยปากหน่อย
ขอเรียนเชิญเขียดผู้มีแก่ครับ
แขกผู้มีเกียรติ นี่หาระเบิดระเบ้อเป็นไงล่ะไอ้บอลน้องผม
ซ้อมมาเยอะแล้วสิ
หาระเบิดระเบ้อหาขี้แตกขี้แตนแล้วคนเหี่ยวหยอด
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เมื่อวานที่ซ้อมกันไว้ เวลาถ้าเป็นเจ้าบ่าวขึ้นไปบนเวที จะขอบคุณแขกผู้มีเกียรติยังไงครับ
จะมาถามอีกแล้วเนี่ย
มึงแต่งเองไหมเนี่ย
ก็ครั้งนี้ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะจัดให้ไม่มีที่ติเลยครับผม